สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของไซรุงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ก็คือเราอยู่ในผลงานพิสูจน์ของขันว่ามีปัญหารั่วหรือเปล่านะคะ ณ ตอนนี้ Sayrung กำลังจะนำขันไปล้าง เพราะเวลาตอนนี้บ่ายสามโมงแล้วนะคะ Sayrung จะนำขันไปล้างทำความสะอาด แล้วก็จะไปเก็บดอกโมกมาลอยขัน แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ถวายบูชานะคะ ที่โต๊ะหมู่บูชานะคะ ซึ่งโต๊ะหมู่บูชาก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะนะคะอ่านั่นนะนะอ่าเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ค่ะ โต๊ะหมู่บูชาก็จะอยู่ตรงนี้เนาะอ่าเสร็จแล้วทีนี้ Sayrung ก็จะมานะคะ มาล้างทำความสะอาดแหละก็อย่างที่ Sayrung บอกว่า Sayrung จะอัดคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าจนถึงบ่ายสามของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงของวันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ นะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงของวันอาทิตย์ที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเนี่ยค่ะ ขันไม่ได้รั่วค่ะ ขันทุกใบนะคะ ยังเต็มเปี่ยมน้ำเท่ากับตอนที่ Sayrung ใส่ ไม่มีปัญหาเรื่องรั่วเลยนะคะ ณ ตอนนี้ Sayrung ก็จะนำขันน้ำเนี่ย อันนี้คือขันที่ถวายบูชาปู่พญานาคนะ เราจะแยกออกนะคะ Sayrung ก็จะนำขันนี้นะคะ ไปเทน้ำนะคะ เทน้ำออกนะคะ เสียดายน้ำนะคะ โอเค เราก็จะเทน้ำออก แล้วเราก็จะล้างทำความสะอาดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือขันที่ถวายปู่พญานาคนะ อ่ะ Sayrung จะแยกไว้ฝั่งนี้ โอเคไหม แยกไว้เหนือเส้นนี้ โอเค อันนี้นี่นี่ตรงนี้นะ เส้นตรงนี้เป็นเส้นแบ่งค่ะ แล้วก็เราจะมาเอาขันที่เหลืออีกสามใบนะคะ นี่ค่ะ ขันที่เหลืออีกสามใบนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งปึ๊บ ขันที่เหลืออีกสามใบนะคะ ขันที่เหลือนะคะ เราก็จะเอาขันที่เหลืออีกสามใบ อ่ะ ทีนี้เรามาดูพื้นที่นะคะ พื้นที่ใต้ขันนะคะ ไม่มีรอยรั่วเลยนะคะ ไม่มีพื้นเปียกค่ะ ไม่มีปัญหาพื้นเปียกนะคะ นะคะ ไม่มีปัญหาพื้นเปียก Sayrung จะเคาะกล้องให้มันคมชัดให้ดูนะคะ ไม่มีปัญหาพื้นเปียกเลย เพราะขันไม่ได้รั่วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเทนะคะ มาเทน้ำในขันทั้งสามขันนี้นะคะ โอเค แล้วเราก็จะล้างทำความสะอาดนะคะ โอเค ทีนี้ขันสามขันนี้อยู่ตรงนี้ อ่า นะคะ นี่เห็นไหม ขันที่ถวายบูชาปู่พญานาคอยู่นี่ อันนี้คือขันที่ถวายบูชาหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อศรีโพธิ์ดำชนะมาร แล้วก็พระพุทธรูปปางปาลีไล แล้วก็เทพราหูทรงครุฑเทพเสาทรงพยัคฆ์ เทพเจ้าไฉสิงเอียะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะ ทีนี้เดี๋ยวตอนที่ Sayrung ล้างทำความสะอาด Sayrung ก็จะแยกไว้ แต่ว่าตอนที่ล้างทำความสะอาดจะไม่ได้อัดคลิปให้ดูนะ โอเคนะ สวัสดีค่ะ